อ่ะ เป็นไงคะตอนนี้ดาราสาว
คะ
เป็นแบบหลายอย่างมากตอนนี้
หลายอย่าง
ทำหลายอย่างมาก
เหลือแค่อย่างเดียวคือการกลับมาในวงการแบบจริงจังเพราะงานแสดงปันปัน
อืมจริงๆปีเนี้ยปันถ่ายละครไปค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ
อืม อ่า
ใช่แต่ว่าก็มี on ไปแล้วก็มีน่าจะมี on ปีหน้าอีกสองเรื่องที่ค้างอยู่ในปีนี้ที่ถ่ายจบไปแล้ว
อ่าฮะ อ๋อก็แสดงว่ามีถ่ายทำค้างไว้อยู่ยังไม่ได้ออกมาถูกไหม
ถ่ายจบแล้วแต่ยังไม่ได้ on
อ๋อ
มันก็เลยเหมือนกับว่าคนก็เลยมองว่าเหมือนเราหายไปไหมกับผลงานแสดงอะไรอย่างงี้ไหม
เออ
อ่าไม่หายไม่หายหนูเพิ่งกลับมาถ่ายปีนี้เยอะมากๆเลยค่ะแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็จะมีซีซั่น2ของซิทคอมที่เพิ่งของเจ็ตแลกที่เพิ่งถ่ายไปก็จะถ่ายทำปีหน้าเหมือนกันค่ะ
อ่าอ่า เออจริงๆปันปันยังรักงานแสดงอยู่ใช่ไหมงานออกกองยังรักอยู่ใช่ไหม
<laughs> ปีนี้ทำเยอะมากไม่รักคงทำไม่ไหวค่ะ
เออแต่ก็
ก็คือเรียกว่ายังมี passion อยู่เนาะสำหรับเรื่องนี้
มีสมมุติว่าเป็นบทละครไหนที่เราชอบแล้วเราอยากเล่นนะเราก็จะไปแบบด้วยความตั้งใจปีนี้หนูถ่ายไป5เรื่องนะ
อืม เหรอ
เยอะมากตั้งแต่ต้นปีเลยใช่ค่ะแต่ว่า on ไป2เรื่องค่ะ
อ่า
ใช่
ถือเป็นช่วงที่รับเยอะที่สุดไหมคะ
ทำไมรับ อืม
คือมันกับมันไหลมาชนกันปังปังปังมาเยอะมากเหมือนกันแต่ว่าเราก็สนุกเราก็
อ่าอ่า
enjoy เพราะเรารู้สึกว่าโอเคคือการออกกองนะมันเหนื่อยก็จริงเพราะมันต้องตื่นเช้าเสร็จดึกแต่ว่าณเวลาที่เวลากล้อง
อืม
action แล้วเราอยู่หน้ากล้องอะเรา
อืม
หนูเคยมาถามตัวเองนะว่าเราชอบไหมหนูก็มีความสุขนะที่ได้ทำอย่างนี้คือมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ดีแล้วเราก็ enjoy มากด้วยค่ะ
เออ อืม อะฮะ แต่ว่าจริงๆคือหลายคนอย่างปันเนี่ยเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กบางคนเขาจะแบบเขาเรียกว่า burnout อะไรอย่างเงี้ยปันมีบ้างไหม
อืม โอ้โฮ burn จนไม่รู้จะ burn ยังไงมันก็มีช่วงค่ะคือพอเราทำมาตั้งแต่เด็กแล้วเราทำซ้ำๆๆๆมาเรื่อยๆแต่โชคดีของการทำงานในวงการบันเทิงการถ่ายละครคือบทมันไม่ซ้ำ
<laughs> อืม อืม อา
location คนที่เราเล่นด้วยการออกไปไหนมาไหนมันเราได้เจอคนตลอดเราได้ทำอะไรใหม่ๆตลอดมันก็จะช่วยเราเรื่องนี้มากๆแต่การ
อืม
burn out เนี่ยมันก็คืออาจจะเป็นการ burn จากแบบ โอ๊ยตื่นเช้าอีกแล้วโอ๊ยไปออกกองถึง4-5ทุ่มมันเหนื่อยจังเลยมันเหมือนกับมันนอนน้อยอะค่ะสมมุติเรานอนเที่ยงคืนตี5เราก๊อกอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโอ๊ยไม่อยากตื่นแต่พอตื่นปุ๊บไปทำงานไปเจอผู้คนมันก็ซึมซับ
อา อา เออๆ
energy ดีๆมามันก็มีพลังที่จะไปต่อค่ะ
เออจริงๆเราจัดการยังไงกับความรู้สึกเวลาแบบ burnout การทำงานอย่างเงี้ยปันอย่างคนในยุคนี้แบบหลายคนแบบทำงานซ้ำๆจำเจแล้วชอบ burnout
ส่วนตัวหนูนะหนูเป็นคนที่รับ energy จากคนรอบๆตัวมากๆอย่างที่บอกสมมติว่าเราตื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราไม่อยากไปกองเราไม่อยากทำงานแต่พอเราเอาตัวเราไปปุ๊บแล้วเราเจอผู้คนแล้วเราได้รับ
อืม
energy ที่แบบทุกคนรู้สึกเหมือนกันอะทุกคน just wanna get the job done today มันก็เป็น energy ที่แบบ
เออ เออ
เออก็ทุกคนก็แค่ทำงานแล้วก็อยากให้วันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีอยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดแค่นี้หนูก็ happy แล้ว
เออภาพจำตอนนี้ของปันปันรู้สึกว่าแบบว่าแฟนๆภาพจำปันเป็นยังไง
อืมเขา
ในแง่ของการแบบที่เขาจดจำเราตอนเนี้ยหรือว่าเขาจำเราว่าเป็นแบบสายวิชาการเป็นพิธีกรไปแล้วเป็นอะไร
อืม โอ้ยไม่ถึงขั้นนั้นหรอกหนูว่าเขาก็มองหนูเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่หน้าไม่แก่ละกัน
<chuckles>
อ่ะจริงๆนะไปไหนมาไหนทุกคนก็จะบอกว่าหนูแบบดูหน้าเด็กมากยังดูแบบใส่ชุดมหาลัยได้ยังดูแบบยังไม่รู้
จริงเหรอ เออเออ เออ ยังเชื่ออยู่ยังเชื่อ
ยังเชื่ออยู่ไม่นึกว่าฮอร์โมนมันผ่านมา10 กว่าปีแล้ว
เออ
อย่างเงี้ยมากกว่า
ปีนี้ปันเท่าไหร่แล้วนะปีนี้เท่าไหร่
28แล้วค่ะ
28แล้ว แต่ว่าจริงๆก็คือยังเล่นบทมัธยมยังอะไรได้อยู่นะ
<laughs> เล่นได้เรื่องล่าสุดเรื่องล่าสุดที่หนูถ่ายไปปีนี้ก็ใส่ชุดมหาลัยค่ะ
มหาลัย เออมันเพราะอะไรทำไมเราถึงแบบว่าดูแลตัวเองจนแบบว่าเหมือนสตาร์ฟเอาไว้
<laughs> อืมันเราก็ดูแลตัวเองข้างนอกแล้วก็ข้างในนะคะดูแลตัวเองข้างนอกก็เข้าคลินิกนะคะเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องทำแล้วก็ข้างในแล้วก็พยายามกินอาหารดีๆออกกำลังกายพยายาม
เออ
balance ด้านจิตใจให้ดีคือหนูไม่ได้ทำอะไรสุดโต่งแบบโอ้โฮกิน clean ออกกำลังกาย
เออ
ไม่ออกไปเที่ยวดึกนอน4 ทุ่มคือไม่เราแบบ balance จิตใจเราให้มันแบบ
เออ
uplifting หน่อยแล้วหนูว่าถ้าข้างในมันมีความสุขอะมันก็ออกมาข้างนอกเอง
อา เออต้อง
แล้วก็หน้าผิวหน้าแล้วแต่งหน้าได้ปกติ
เออต้องจิ้มต้องแบบเติมอะไรบ่อยไหมปัน
หนูไม่ทำเยอะ
อืม
หนูทำน้อยมากเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากหน้าเปลี่ยน หมายถึงว่าเราทำอะไรที่มันควรจะทำแต่ไม่ได้เติมอะไรให้หน้าเปลี่ยนคือสังเกตว่าหนูจะแบบหน้าไม่เปลี่ยนเท่าไร
เออ อืม เออ
ใช่อะไรใหม่ๆมาก็ยังไม่ค่อยได้ลองเท่าไรกลัว
อา <chuckles> เออ
คือทำยังไงก็ได้แต่ว่ายังคงคนยังจำว่าคือปันปัน
ใช่ค่ะหนูว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็เช่นเรื่องแบบ facial expression อะไรที่เราเป็นนักแสดงใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราแบบทำบางคนแบบทำเยอะแต่หน้าแข็ง
อืม อืม
ก็จะเป็นปัญหาของเราเราก็จะแบบเฮ้ยไม่แตะเลยก็คือปล่อยเหี่ยวก็เหี่ยวอะปล่อยย่นก็ย่น <chuckles>
อ๋อ เหรอ คือก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติมนุษย์ไปบ้าง
เออใช่คือมันหน้าคนเรามันก็ต้องมีรอยมีอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติแล้วเราเป็นนักแสดงเราแบบ
เออ อืม
เรียกว่าอะไรอะลูกตาหรือว่าแบบคิ้วหรือปาก
ๆมันจะส่งอารมณ์เนาะ
มันแค่ตากระตุกนิดเดียวมันมีผลแล้วแล้วถ้าเกิดบางครั้งถ้าเรา
อา
overdo ไปมันก็อาจจะมีปัญหาอะไรเงี้ยไม่ได้ว่าคนอื่นนะคะแต่หมายถึงส่วนตัวเราที่เรารู้สึกว่าเราจะค่อนข้าง
เออๆ
concern ตรงนี้มาก
แล้วเราออกไปข้างนอกคนทักเราแบบเฮ้ยหน้าเด็กเนาะตัวจริงแบบไม่เหมือนในทีวีหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงเวลาเขาชมเรา
ๆอืม ทักประจำส่วนใหญ่จะทักว่า ตัวจริงตัวเตี้ยจังเลย
ตัวเล็กเปล่า
นึกว่าเตี้ย
อ้าวเหรอเขาใช้เตี้ยเลยเหรอ
นึกเขาจะใช้คำว่าตัวเล็กแต่หนูก็หนูเตี้ยค่ะเขาบอกว่านึกว่าหนูสูงแบบ 170อะไรเงี้ยบอกไม่มีแค่นี้แหละค่ะแต่ปกติเราใส่ส้นสูงเราอยู่ในจอเราแบบดูขยายอะไรเงี้ยตัวจริงก็มีแค่นี้แหละค่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้มากกว่า
อา เออ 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 เออแต่หน้าดงหน้าเด็กอะไรนี่ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยได้เจอเท่าไร
ก็มีส่วนใหญ่ปกติวันปกติหนูไม่ค่อยแต่งหน้าใช่ไหมคะเขาก็จะบอกว่าหนูแบบ
อา อืมๆใช่ไหม
หน้าแบบหน้าเหมือนเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ <chuckles>
ไม่มัน
หมวยๆแหละว่าก็สไตล์
มันหมวยๆเหมือนเต้าหู้ใช่
เออ
แต่ว่าดาราบางคนนักแสดงบางคนเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับว่าหน้าเด็กเกินไปแล้วมันแบบรับบทบาทที่โตขึ้นยากอะไรเงี้ยปันปันเจอเรื่องนี้บ้างไหมคะ
อุ๊ยก็ผ่านมาแล้วนะคะมันเป็นช่วงแบบ
อืม
transition ชีวิตจะสมมุติว่าเราอายุ18ไป24เนี่ยก็คือมันไม่เด็กแล้วมันก็ไม่โต
อืม
คือเราจะไปรับบทเด็กมหาลัยชุดนักเรียนก็จะยากไปรับบทโตก็ไม่ได้ทุกคนต้องผ่านช่วงนี้เป็นช่วงแบบช่วงค้นหาตัวเอง
อืม อืม
<chuckles> ค่ะ
เราก็ผ่านมาแล้วไม่มีปัญหาอะไร
ผ่านมาแล้วแต่ตอนนี้ก็ได้หมด flexible ลื่นไหลอะไรก็ได้
เออ
ถามใน part ธุรกิจหน่อยช่วงนี้วงการบันเทิงก็หลากหลายประเด็นอะไรอย่างเงี้ยถามในมุมมองปันปันเออแบบว่าพอเรื่องยืมเงินอะไรเงี้ยเราเคยเจอกับตัวบ้างไหมคะ
อืม ไม่เคยเลยค่ะเหมือนกับมีคนพูดถึงหนูไม่รู้เรื่องเลย
อืม
รอเขาเล่าอย่างเดียว จริงๆหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
<chuckles> เออ
ใช่
กับกรณีล่าสุดใช่ไหม
ไม่ทราบอะไรเลยเห็นเหมือนพี่เห็นเหมือนพี่เห็นเลยค่ะเด้งตาม feed เลยค่ะใช่
เออ แล้วจริงๆเวลาเราทำธุรกิจหรืออะไรเงี้ยปันเราระมัดระวังแค่ไหนลูกหรือว่าแบบใครชวนเพื่อนรอบตัวชวนทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเราระวังตัวแค่ไหน
ตอนนี้หนูไม่ทำธุรกิจอะไรเลย
เออ
ตอนนี้หนูยังไม่มีอะไรเลยเพราะรู้สึกว่าเราค้นหาตัวเองอยู่
เออ
<laughs> ทำอะไรตาม passion อยู่เราทำงานวงการบันเทิงเราทำอันนี้ก่อนถ้าวันหนึ่งเราเจอธุรกิจที่เราอยากทำเราก็ทำแต่ยังไม่ใช่ยังไม่มีอะไรเลย
เออ แต่ที่ผ่านมาปันก็เคยชิมลางทำธุรกิจมาบ้างแล้วเนาะเป็นยังไงได้ประสบการณ์อะไรบ้าง
อ๋อใช่ค่ะ เหมือนเรียนปอเอกเหมือนเรียนปโทปอเอกได้ประสบการณ์จาก คนรอบข้างได้ประสบการณ์ว่าทำงานกับคนมันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเยอะอยู่ค่ะ
เออมันเลยทำให้เรายังไม่กล้าที่จะแบบว่าทำอะไรแบบรวดเร็วแบบธุรกิจแบบรีบรีบทำเหมือนคนอื่นที่เขาแบบ
ไม่เชิงไม่กล้าแต่เป็นว่ายังไม่เจออะไรที่อยากทำดีกว่าแต่หนูว่ามีในใจอยู่นะ
อา
คิดว่าเดี๋ยวปีหน้าน่าจะได้เห็นถ้ามันเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมา
ก็เป็นสายแบบว่า healthy สายสุขภาพแหละเนาะ
อืม ก็ต้องเป็นอะไรที่เราใช้จริงๆกินจริงๆ
Wellness อา
แบบไม่ได้แบบว่าจะมาขายของที่เราไม่ใช้มันไม่ได้
เออ อาหารเสริม
feel แต่ว่าเราต้อง test ก่อนกับตัวเองไปเรื่อยๆก่อนไงคะตอนนี้ก็เลยยังไม่บอกใครยังไม่ได้พูดอะไรเลยแต่ว่าเราก็แบบลองดู
อา เออ เออ เหมือนตอนนี้กำลังพัฒนาสูตรทำอะไรไปก่อน
ก็คุยกับ partner อยู่ว่าเออน่าจะทำกันเพราะเราอยากทำอันนี้เรารู้สึกว่าอันเนี้ยกินแล้วเราชอบเราเห็นผล
เออในการทำธุรกิจเนี่ยค่ะ
เลขอะไร53ปะ
53
ได้รางวัลเหรอ
ใช่เดี๋ยวค่อยพร้อมกัน
เดี๋ยวค่อยไปรับได้ไหมอะเออ
รักงานเนี่ยคนรัก
งง
เออ
งานนะได้เงินนะ
เอออาไม่ เออเดี๋ยวค่อยเอา
100,000 บาทนะ
เออไปเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ถึงหรอกเดี๋ยวก่อนอาแล้วอย่าง
อ๋อเหรอ
part ปันๆเงี้ยการทำธุรกิจบางทีพอมี partner อะหลายคนจะมีปัญหาเราแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงพอเราผ่านการทำธุรกิจมาบ้างแล้ว
หนูเคยผ่านการทำธุรกิจแล้วโดน partner
อืม
กระแทกมาแล้วเหมือนกันค่ะ
เออ
หนูก็เลยค่อนข้างเข็ดประมาณนึง
อ๋อ
ใช่แล้วก็รู้สึกว่า จากเนี้ยจะทำอะไรเราต้องเลือกคนดีๆ
อา
แล้วก็แยกแยะให้แยกแยะหน้าที่ ให้ถูกว่าเราทำอะไรเพราะแบบสมัยก่อนแล้วเราเด็กใช่ไหม
เออ เออๆ
เราทำธุรกิจปุ๊บอุ๊ยไฟแรงมากทำทุกอย่างทำทุกอย่างเองหมดซึ่งตามหลักมันไม่ได้เราต้องแบ่งให้ชัดอันนี้ก็เป็นแบบเป็น
เออ อืม
lesson learn ที่เราเรียนรู้มา
เออแล้วหลังจากนี้แต่ว่าก็ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ได้กลัวกับการที่จะทำธุรกิจโดยมี partner ใช่ไหม
ไม่กลัวค่ะหนูรู้สึกว่าการทำธุรกิจเราต้องมี partner เพราะว่าไม่มีใครเก่งทุกอย่าง
อืม เออ
เราต้องมีอีกหัวคิดหนึ่งมาช่วยกันแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะแบ่งหน้าที่การงานกันยังไง
อา เออ
จากข่าวในวงการบันเทิงเนี้ยมันทำ ให้เราแบบว่า กลัวไหมคะว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืกลัวไหมเหรอก็กลัวนะหมายถึงว่าเราก็ระวังคนแต่ว่าพอยิ่งเราโตขึ้นมาเราก็สแกนคนประมาณหนึ่งด้วยแล้วเราก็รู้จักคนเยอะหมายถึงว่าเราก็มี connection รอบๆตัวค่อนข้างหนาแน่นอยู่หมายถึงว่าถ้าเกิดมีใครที่ไม่ดีเราก็ได้ยินเรื่องแหละว่าเฮ้ยระวังไว้นะเราก็คงไม่ไปทำอะไรกับเขาอะค่ะแค่นั้นเลยค่ะ
อืมอ่ะโอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตนะ
ปาน พี่เราลงใช่ไหม